เอ๊ะกันเอ๊ะกันเลยเอ๊ะ
สวัสดีค่ะขวัญน้อย
เอ๊ะกันเอ๊ะกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะแอนเด็กหญิง จิ๋วจอมขวัญนะคะรักพี่มวย รักพี่มวย ไปดูกันไปดูกัน
เออเทีหลังกันทีหลังทีหลัง
รักพี่หมวยละ รักพี่หมวยหรือแกล้งพี่หมวยนะกอดกอดกอด เฮียดา อะรักไงเอ๋เลยเอ๋ เอ๋พ่อเอ๋ เอ๋ไงเอ๋เอ๋ เอ๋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  นางเล่นนิ่งมากอะเตือง แม่ก็อยู่ทางนี้นะ นะคะ ชิวๆ เจลิน อ๋อได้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 เอาเตืองแล้วเหรอไม่ทันเลยขวัญเตืองแล้ว รักคุณพ่อรักคุณพ่อเอารักรัก อืม
รับรับรับ
ดูขาดูขาร้องขาร้อง
เอาขวัญเอาลงแล้วขวัญเอาลง เออเอาลงเชือกแล้ว
เข้าหลุมเข้าหลุมเข้าหลุม <laughs> ชอบเล่น เอาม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 าไหน
ดีดีดีก่อน
อารักพี่หมวยค่ะอารักพี่หมวยอารักอารักไงรักรักรักอารักเอ้ยรักรักรักอืมเนาะ เออดูดูดู ก้นชี้ฟ้าก้นเตือง เตือง
เหนียวเหนียวหน่อย
เฮ้เฮ้ดึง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 เลย
ดิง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 
ดึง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 อ่าเจลินเราก็ชิวๆนะคะปล่อย คุณแม่เล่นอยู่ทางนี้นะคะพี่ครีมนะคะ น้องดาวนะคะ ดูน้องควานลงหญ้าอยู่ หลังจากวันนี้มีฝนนะท่านขานะคะพายุมานะคะ เฮ้ยดูขวัญละอะไรเออเตืองโอ้ดูพี่มวย โอ้ยนะเด็กน้อยเด็กน้อยโอ้โหอะไรจะอ้อนขนาดนั้นคะลูกสาว อ้อนเตืองอ้อนอ้อนนะเอ้ย อ้อนแต่แอดรักนี่ <laughs> รัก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 โอเคค่ะนะคะ โอ้โห อ้าวพี่หมวยลงมาเลยพี่หมวยลงมาเลยจะดึงรองเท้าแล้วอ้าวเน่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 อ้อมเสาแล้วอ้อมเสาแล้ว อ้อมเสาแล้ว <laughs> อ่ะอ่ะอยากขึ้นอยากปีนปีนเลยลูกยกขาหน้าขึ้นเลย อ่ะยกขาหน้าขึ้นเลย โอเคค่ะท่านขานะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังติดตามนะคะช่องพังน้องครีม Family นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ